ยามเล่นเพลงที่ช่วงหลังๆมีความรู้สึกกับมันนะครับก็มีเพลงหนึ่งชื่อว่า พ่อของลูกชายนะครับ ก็ เพิ่งคุยกับพี่ตั้มโมโนโทนนะครับก็ เพิ่งเข้าสู่ชมรมครับพ่อบ้านนะ เพลงนี้เขียนให้ลูกชายแหละนะครับด้วยความรู้สึกว่า อยากจะ ถ้าผมต้องจากไปซะก่อนก็ อาจจะไม่ทันสอนเขาลูกน้อยนะอาจจะทิ้งไว้เพียงแค่สองเรื่องนะครับก็คือเรื่องหนึ่งคือความจนและก็ ความตายนะครับ หนึ่งคือถ้าเขาสนิทสนมกับสองสิ่งนี้ได้นะครับก็น่าจะไม่ต้องทุกข์มากมายนะครับหนึ่งคือความยากจนนี่นะเขา สนิทสนมกับมันเข้าไว้นะครับเขาน่าจะไม่ต้อง เขาเรียกว่าหาก เขาสนิทสนมความยากจน เขาอาจจะพบว่าความสุขมันไม่ได้ไกลตัวนะครับหากเขาสนิทสนมกับความตายเข้าไว้เขา ชีวิตเขาก็คงจะไม่ต้องทะเยอทะยานมากมายจนเกินไปนะครับทีนี้เขียนไว้สองส่วนนะครับส่วนหนึ่งมาจากจวงจื่อชื่อว่าความยากจนนะ ที่ว่า จวงจื่อเข้าพบเว่ยหวังนะครับด้วยรองเท้าเก่าขาดเสื้อผ้าปะเลยนะ อาจารย์ เขาเรียกว่าเว่ยหวังเว่ยอ๋องก็อยากจะพบอาจารย์จงจื่อมานานนะครับแต่พอได้พบเขาก็ ต้องอุทานขึ้นมาว่า คนคนนี้หรือคืออาจารย์จงจื่อ ชีวิตท่านช่างดู ยากไร้ น่าทุกข์ระทมใจ อาจารย์จงจื่อก็หัวเราะนะแล้วก็บอกว่าการที่ ข้าพเจ้าสวมเสื้อผ้าเก่าขาดรองเท้าปะชุนสิ่งนี้เรียกว่าความยากจน แต่มันเป็นคนละเรื่องกับความทุกข์ระทม การที่ท่าน อยู่คฤหาสน์หลังใหญ่สวมใส่เสื้อผ้าราคาแพง สิ่งนี้เรียกว่าความร่ำรวยนะ แต่มันก็เป็นคนละเรื่องกับความทุกข์เช่นกันนะ จงจือจะเป็นผู้ที่ แยกความจนออกจากความทุกข์แยกความสุขออกจากความร่ำรวยอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับ เป็นส่วนหนึ่งที่ผมนำมาเขียนไว้ในเพลงก็อยากจะบอกต่อ ผู้ชายนะครับเดี๋ยวทุกท่านลองฟังดูนะ